คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจากเล่าสู่เรื่องหลอน สนับสนุนโดย Indian Restaurant ร้านอาหารเน่าเหม็นสไตล์อินเดีย กินทีนึงเน่าตายไปเลย 50 วัน การันตี สำหรับเรื่องในวันนี้คือเรื่องของคุณใบข้าวครับ แค่เรื่องก็น่าสนใจแล้ว ญาติตามหลอก โอ้โห เนื้อเรื่องจะเป็นไงไปดูกันครับ เท้าความก่อนว่า บ้านของคุณใบข้าวนั้น มีทั้งหมด 1 ชั้นทุกหลัง แต่อยู่ในพื้นที่เดียวกันทั้งหมด 3 หลัง แต่บ้านของคุณใบข้าวหลังที่ 1 ไม่มีห้องพระ ส่วนบ้านหลังที่ 2 ไม่มี แล้วก็จะไปมีอีกทีบ้านหลังที่ 3 มาเท้าความกันเลยดีกว่า บ้านของคุณใบข้าวนั้นจะอยู่หลังที่ 1 และบ้านพ่อกับแม่เขาจะอยู่หลังที่ 2 และญาติพี่น้องของเขาจะอยู่หลังที่ 3 บ้านแต่ละหลังจะเป็นบ้านขนาดเล็กๆ คล้ายๆกับน็อกดาวน์ และวันที่คุณใบข้าวไม่อยากจะให้เกิดขึ้น ก็เกิดขึ้น เนื่องจากว่าตอนเช้าตรู่ของวันหนึ่ง ญาติของคุณใบข้าวได้เข้าไปในห้องน้ำ แต่จู่ๆเกิดล้มหัวฟาด ทำให้ญาติของคุณใบข้าวหมดสติ ซึ่งเป็นญาติที่อายุค่อนข้างจะมาก ทำให้แกไม่รู้สึกตัว ทีนี้คุณใบข้าวครับ ก็ไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรทั้งสิ้น ฉันจะนอนของฉัน จนแม่ของคุณใบข้าว ผิดสังเกตว่าญาติของเขาได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ก็เลยเข้าไปเคาะประตู แต่กลับไม่มีสัญญาณการตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก คุณแม่ของคุณใบข้าวก็เลยได้ทำการพังประตูทุบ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 พังพังพังและได้สะเดาะกลอนเข้าไป และเรื่องที่แย่ที่สุดก็ได้เกิดขึ้น ว่าญาติของคุณใบข้าวนั้นได้ล้มและนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น คุณใบข้าวก็เลยได้ทำการแจ้ง 1669 แต่ไม่ทันการ ญาติของคุณใบข้าวได้สิ้นใจไปแล้วประมาณ 1 ชั่วโมง พอเรื่องราวเรื่องนี้จบ เรื่องหลอนๆก็ตามมาทันทีแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ทีนี้ทางคุณใบข้าว ก็ได้กลับไปรับศพญาติของเขาที่โรงพยาบาล ก่อนที่จะพาญาติของเขาไปทำพิธีกรรมทางศาสนาประมาณ 3 วัน สวด จากนั้นพอวันที่ 4 ก็ได้ทำการเผา ซึ่งสิ่งที่คุณใบข้าวนั้นจะไม่ลืมก็คือการกรวดน้ำ แล้วก็ถวายสังฆทานชุดใหญ่ ทำบุญต่างๆนานาให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ก่อนที่ร่างและดวงวิญญาณของเขาจะจากไป แต่ประเด็นเลยก็คือ มันจากไปแค่ร่างของเขาน่ะสิ แต่จิตวิญญาณของเขานั้นไม่จากไป พอผมพูดแบบนี้แล้ว เรื่องหลอนๆมันก็จะตามมาอย่างแน่นอน นั่นแหละครับ เรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้กับคุณใบข้าว หลังจากที่เรื่องผ่านไปได้แป๊บๆสักประมาณ 1 เดือน ความทรงจำต่างๆนานาก็ค่อยๆหายไปทีละเล็กทีละน้อย นั่นแหละครับ คุณใบข้าวก็ได้ลืมเรื่องราวเกือบจะทั้งหมดแล้วเกี่ยวกับเรื่องญาติของเขา คุณใบข้าวก็เลยทำกิจกรรม ขออภัย กิจกรรมต่างๆนานาแบบที่เขาเคยทำมาสมัยก่อน เล่นเกม นอน ทำการบ้าน อะไรต่างๆนานา วิ่งเล่น ปั่นจักรยาน แต่คืนนั้นมันไม่ปกติกว่าทุกคืน พอคุณใบข้าวนอน เรื่องแย่ๆก็ได้เกิดขึ้นทันที เมื่อคุณใบข้าวได้อาบน้ำนอนเป็นที่เรียบร้อย คุณใบข้าวก็เคลิ้มตัวใกล้จะหลับ แต่ใกล้จะหลับนั่นแหละ มันมีเรื่อง พอคุณใบข้าวนั้นได้อาบน้ำใส่เสื้อผ้าเตรียมตัวจะนอน คุณใบข้าวก็ได้เคลิ้มตัว ลงไปบนที่นอนกับน้องสาว และก็ได้เกือบจะผล็อยหลับไป แต่ตรงเกือบนั่นแหละ มันมีปัญหาเล็กน้อย เพราะพอคุณใบข้าวกำลังจะเคลิ้มหลับไปได้ จู่ๆเกิดมีเสียงเคาะปริศนามาจากกระจกหน้าห้องของเขา ซึ่งมันจะเป็นประตูจิ๋วๆ ซึ่งจะสามารถออกไปตรงระเบียงขนาดเล็กๆได้ ได้มีเสียงเคาะปริศนานั้น ดังขึ้นมา เป็นเสียงเคาะหน้าต่าง พอทีนี้คุณใบข้าวก็กำลังจะผล็อยหลับไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับมาดังอีกรอบหนึ่ง แต่รอบนี้ความถี่สูงซะด้วยนะ เคาะซะปึ้ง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 รัวๆอยู่แบบนั้นแหละ ทีนี้คุณใบข้าวก็เริ่มที่จะรำคาญ เพราะคุณใบข้าวลืมนึกถึงเรื่องนั้นไป คุณใบข้าวก็กำลังจะเดินไปเปิดผ้าห่ม ขออภัยพูดผิดกำลังจะไปเดินไปเปิดม่าน แต่จู่ๆคุณใบข้าวนั้น ก็รู้สึกคิดเรื่องนั้นขึ้นมาได้ จึงยังไม่ไปเปิด คุณใบข้าวก็เลยกลับมานอน แล้วก็คุมโปงอยู่แบบนั้น เสียงเคาะปริศนานั้นก็ดังไปเรื่อยๆจนถึงเที่ยงคืน ซึ่งคุณใบข้าวก็ได้กลัวมากๆกลัวแบบสุดขีด เพราะว่าบ้านของเขานั้นไม่มีห้องพระ จากที่ผมได้เล่าไป ห้องพระจะอยู่ที่บ้านหลังที่3เท่านั้น บ้านหลังนี้จะไม่ได้มีห้องพระ ด้วยความที่คุณใบข้าวกลัวมากๆ ก็เลยคุมโปงอยู่ในผ้าห่มนั่นแหละ กับน้องสาว จนคุณใบข้าวเริ่มงัวเงีย แล้วก็เกิดผล็อยหลับไปอีกครั้งหนึ่ง ผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ คุณใบข้าวนึกกับตัวเอง ว่าฉันหลับไปตอนไหนเนี่ย คงกลัวมากๆจนผล็อยหลับไปเอง คุณใบข้าวได้สะดุ้งตื่นมาอีกทีหนึ่งเพราะเสียงนาฬิกาปลุกที่ได้ตั้งเอาไว้ตอนประมาณ7 โมง คุณใบข้าวก็รีบแต่งตัวอาบน้ำไปโรงเรียน และสิ่งที่จะไม่ลืมก็คือเล่าเรื่องที่เจอให้กับยายของเขาฟัง และเรื่องพีคๆก็กำลังจะเกิดขึ้นเพิ่มอีก ซึ่งคุณยายของคุณใบข้าวครับผม เขาจะนอนอยู่ที่บ้านหลังที่สองเนาะ ซึ่งทีนี้ครับผม เขาปิดไฟนอนกำลังจะเคลิ้มๆเหมือนกับคุณใบข้าวละ รอบนี้หนักกว่าคุณใบข้าวด้วยครับ คุณยายของคุณใบข้าวเล่าว่าเหมือนว่ามีจิ้งจกลงมาหล่นใส่ตัวเขา หรืออะไรต่างๆนานาที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันเหมือนมีคนมาสะกิด เช่นจิ้งจกหล่นใส่ เหมือนมีของหล่นใส่ แล้วก็ที่หนักที่สุดเหมือนมีคนมาสะกิด ซึ่งการที่มีคนมาสะกิดเนี่ย คุณยายของคุณใบข้าวก็คิดว่าแมวของเขาอาจจะมาแกล้ง เพราะว่าคุณยายของคุณใบข้าวเลี้ยงแมวไว้ในห้องค่ะ แต่เจ้าแมวนั้นก็ยังนอนนอนอยู่ นอนนอนนั่งนั่ง แล้วก็ไปกินอาหาร แล้วก็ไปเข้าห้องส้วมของแมว ทำอยู่แบบนี้แหละ จนถึงตีสาม ทีนี้คุณยายของคุณใบข้าวก็หลับไปแล้วครับ ตีสามสามสิบครับ เวลาแห่งความสยองก็ได้เกิดขึ้น เพราะว่าคุณใบข้าวนั้น เอ้ย ขออภัย คุณยายของคุณใบข้าวนั้น รู้สึกว่ามีมือมือหนึ่งมาสะกิดเขา พร้อมกับเสียงเคาะหน้าต่าง ทีนี้ครับคุณยายของคุณใบข้าวก็ตื่นขึ้นมา เพราะเห็นว่าเป็นน้องแมวมานั่งที่ตัก และเสียงเคาะนั้นก็เคาะไม่หยุดเหมือนเรื่องของคุณใบข้าว แต่รอบนี้หนักกว่าเดิมครับ เพราะจู่ๆประตูกระจกก็ได้เลื่อนเปิดขึ้น เห็นเป็นร่างสีดำๆค่อยๆเดินเข้ามา แต่ร่างนั้นก็ค่อยๆจางหายไป ตอนนั้นแหละครับคุณยายคุณใบข้าวกรี๊ดเลย บ้านทั้งสามหลังเปิดไฟเหมือนกัน พอดีเป๊ะ รีบวิ่งมาดูเหมือนกัน ซึ่งก็สรุปว่าเห็นเป็นเถ้าถ่านกองอยู่ตรงหน้าประตู และเห็นว่าประตูกำลังเปิดอยู่ สำหรับเรื่องในวันนี้มีเท่านี้ครับ ถ้าชอบเรื่องราวหลอนๆสไตล์นี้ ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปด้วยครับ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ ราตรีสวัสดิ์ หลับฝันดี ไม่เจอผีกันทั่วหน้านะครับ